โอ้ชนกัน
เฮ้ยพี่แอมรถคันนี้มันดีแบบนี้เลย
อ๋อหมุน
แล้วก็มันก็โค้งอ่ะ
เฮ้ยพี่แอมแล้วก็มีรถคันใหม่อยู่นี่เดี๋ยวหนูก็ไปหาก่อนนะโอเคครับ อืม โอ้ มาแล้วเหรอน้องโก๊ะ
นี่
โอ้ รถอะไรเนี่ยสวยจังเลย
นี่
โอ้
เรามาแกะกันเลยพี่แอม
เดี๋ยวน้องโก๊ะพี่จำได้ว่าเรามีรางอยู่เราเอารางมาต่อกันดีไหม
ได้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปเอารางมาก่อนนะโอเค มาเลยครับน้องโก๊ะ
โอ้
นี่ เดี๋ยวเอาออกมาก่อนนะแล้วเราจะมาช่วยกันต่อ อันนี้ B อันนี้ C รวมกันเป็น B C ประกอบร่างเสร็จแล้วค่ะทุกคน
ใช่
และน้องโก้น้องโก้ได้รถอะไรมาบ้างไหนขอดูหน่อยสิ
นี่
นี่สามคันเลยนะคะทุกคน มาแกะกันโก้จะแกะคันไหน
คันนี้
คันนี้เหรอพี่ขอแกะคันนี้ อ่ามาเริ่มแกะกัน
Okay.
นี่ได้แล้วค่ะทุกคนนี่เป็นโตโยต้ารีโว่นะนี่สวยงามมาก
นี่ของก็เป็นรถอีซูซู
อีซูซูดีแม็กนี่เป็นรถส่งของเคอรี่
ใช่
อ่ะคันต่อไปเลยครับ ได้ไหมน้องโก้
ช่วยก็แกะหน่อย
โอเค อ่า
ได้แล้วนี่ เป็นอีซูซูคันดำ
ใช่นี่เป็นอีซูซูดีแม็ก มาดูใกล้ๆกันค่ะทุกคนนี่เลยน้องโก้ได้มาทั้งหมดสามคันนะคะ คันแรกเป็นรถส่งของเคอรี่
นี่ถอดได้
ใช่
Wow.
นี่เป็นอย่างนี้เลยนะ ใส่กลับขึ้น ใส่กลับขึ้นเลยครับ ต่อไปเป็น โตโยต้า รีโว่ นี่เป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน
ง่าย
อ่าคันต่อไปครับ อันนี้เป็น Isuzu D-Max นี่แม็กเป็นสีทองด้วยนะ
นี่ นี่
น้องโก้เรามาลองเล่นบนรางกันครับ
ได้เลยครับ
อ่า
บ๊อบเคอรี่ก่อน
เปิดเครื่องก่อน เคอรี่ไปได้ไหม เฮ้ยเคอรี่ไปได้ เคอรี่ไปได้นะคะทุกคน ต่อไปคันนี้ Isuzu D-Max อ่ะคันนี้ไปไม่ได้นะ
ติด
ใช่ คันนี้เป็น Toyota Revo คันนี้ก็ไปไม่ได้
เพราะว่ามันสูง
อุ้ยสนุกมาก ไปแล้วคันนี้ไปได้แน่นอน
คันนี้ไปได้เหมือนกัน
ใช่ อุ้ยเอาคันนี้มาด้วย
มาแล้ว
แล้วไปคันนี้ นี่คันนี้ไปได้ ไปคันนี้
คันนี้ไปไม่ได้
คันนี้ไปไม่ได้
มาเลย
การจราจรหนาแน่นมากเลยค่ะทุกคน แล้ว
เคอรี่ไปได้นี่มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลย โอ้หนาแน่นมาก
หนาแน่นจราจรติดขัด
ใช่ จราจรติดขัด โอ้ยพี่ส่งไม่ทันแล้ว
มาเลยมาเลย
โอ้โห ตรงนั้นติดกันเต็มเลย
โอ้
คันนั้นล่วงมาแล้ว
ล่วงกันหมดเลย มาแล้วปูนปูน
เออเอาคันนี้ไปไหนเนี่ย
จราจร จราจรติดหนัก
ติดขัดไม่ใช่ติดหนัก ติดขัด
โอ้มาแล้ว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 
มาแล้ ว เป็นรถไฟเหาะเลย เอ้าคันนี้ไหล
มา คันนี้ชนกัน
ชนกัน
มาแล้ว
อันนี้มาได้ เอาเอาเอาไปนู่นแล้ว
โอ้ my god oh no
โอ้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 
โอ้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  no โอ้ no
บายบายบายพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน
เร็ว
อ่าเอาเอาชนมือหนูก็แล้ว